สวัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้อยู่ช่อง
พิมพาทัวร์นะคะ
ค่ะ วันนี้น้องพิมจะมารีวิวทำอะไรคะ
ทำสลาม
สลามฉบับน้องพิมนะคะเพราะน้องพิมดูมาหลายคลิปแล้วเนาะก็จำมา
ดูเกือบเลย
ค่ะจำมา แล้วก็มาทำ
เป็ดมาด้วยน้องเป็ดออกกล้อง
ค่ะ ทีนี้เขาก็อยากทำนะวันหยุดก็อยากทำ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะน้องพิม
ก็จะมีสีผสมอาหารนะคะ อันนี้น้องพิมเลือกใช้เป็นสีชมพูนะ แล้วก็มีกาวนะคะ
เดี๋ยวนะคะ สีผสมอาหารขวดละ15 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็กาว
กาวเป็นกาวลาเท็กซ์ยี่ห้อ TOA นะ
นะคะ
40 บาทขวดหนึ่งนะคะ แล้วก็อะไรคะ
แล้วก็ครีมอาบน้ำนะคะ
ครีมอาบน้ำชูกุบุสึโมโนตากาลิ
ใช่ค่ะ แล้วก็แป้งเย็น
กาวขวดละ40 บาท อันนี้ก็ประมาณ27 บาทอะค่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็29 บาท ถ้าจำไม่ผิด ซื้ออยู่ CJ แถวบ้านนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าด้วยใช่ไหมพิมพ์ มีน้ำเปล่า แป้งเย็น ต้องเป็นแป้งเย็นเท่านั้นเนาะ
แป้งเย็นอะไรก็ได้
แป้งเย็น อะไรของยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้ของน้องพิมพ์ทเวลพัทนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ช่วยพูดอ่ะ
เขียว เฮ้ยอะไรอ่ะ
แล้วก็น้ำเปล่านิดนึง
เดี๋ยวนะ แป้งทำไมแป้งน้อยจัง
เอาโอเค เอาตุ๊กตาวางก่อนลูก แล้วก็จะต้องเตรียม
แล้วก็มีถ้วยคนนะคะ
มีถ้วยสำหรับคนสลามนะคะ ถ้วยพลาสติกช้อนพลาสติก โอเค ขั้นตอนแรกเธอเข้ามาใกล้ๆนะเดี๋ยวเห็นน้องพิมพ์นะ ขั้นตอนแรกทำยังไงคะ
ใส่กาวค่ะ
ตวง
นี่กาวเหมือน
เดี๋ยวอ๋อ ตั้งได้ ตวงค่อยๆ ช้าๆ เบาๆ โอ้ย พิมพ์เบาๆ หนึ่งช้อน ต้องกี่ช้อนคะ
สองช้อนค่ะ
วางในนี้ เดี๋ยวหก ก็ตวงอีกช้อนหนึ่งสี่เมื่อกี้เพิ่งจะช้อนเดียวเอง เทให้เต็มๆช้อนแล้วก็ตักวางเลย อ่ะพอ หมุน
กาวน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะ ต่อไปใส่น้ำเปล่า กี่ช้อนคะ
สองช้อนค่ะ ที่ได้
น้ำเปล่า1ช้อนค่ะ โอ้ย เอาให้เต็มช้อนหน่อยสิ เมื่อกี้ใส่ไปนิดนึงแล้วพิมพ์ อ่ะแล้วก็ทำยังไงคะ
คนค่ะ
คนให้
เข้ากัน
พูดดังๆหน่อยลูกเอ้ย เวลาไม่ออกกล้องนี่ดังจัง เอาคนเร็วๆไม่เล่น มาคนโชว์ใส่หน้ากล้องให้ดูหน่อย ไปก้มดูอยู่คนเดียว ระวังช้อนหักนะช้อนพลาสติกมันหักง่าย แต่มันก็แข็ง
ใช่ อันนี้แข็งกว่าแบบนั้น
เอาคนนี้คนอีก คนให้เข้ากัน
คนให้เนื้อเนียนๆ
ขั้นตอนต่อไป
ใส่สี
ครีมอาบน้ำ1ช้อน
นี่นะคะ
1ช้อนหนูก็เทให้เต็มๆช้อนแล้วค่อยตักวาง เดี๋ยว มันยังไม่ออกหมดเลย รูดออกให้หมด เทให้เต็มๆช้อน พอ แล้วคนนะคะ
กลิ่นหอมมาก
ครีมอาบน้ำคนคนคน ต่อไปก็ใส่สี3หยดนะคะ อันนี้คือใส่สีไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ คือสีสวยมากเลย
โอเคคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำให้เสร็จแล้วก็ไปเล่นก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะน้องพิมพูดเลยลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
จุ๊บๆหน่อย
จุ๊บ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
กดแชร์ ด้วยนะคะ
กดไลค์กดติดตามให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ